เหลืออีกชิ้นเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะแต่ว่าอ่ะบ้านมันแคบนะคะบ้านมันแคบมันมันวางก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดค่ะไม่ค่อยถนัดนะคะนี่ค่ะวันนี้เอากล่องเดียวก่อนค่ะ นี่เหลืออีกเขาเรียกว่า ข้างบ้านอยู่ประมาณสองวานะคะเนาะปลูกแน่นหมดเลยค่ะปลูกแน่นหมดเลยเนาะอ่า ความซนของตูนนะคะเนาะความจริงเหลืออีกชิ้นเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะแต่ว่าอ่ะบ้านมันแคบนะคะบ้านมันแคบมันมันวางก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดค่ะไม่ค่อยถนัดนะคะนี่ค่ะตั้งข้างนอกแล้วจัดระเบียบกิ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตูนจะมาลงคลิปลงรูปลงอะไรให้ดูนะคะเนาะว่าอุโมงค์แบล็คเบอร์รี่ตูนเป็นยังไงบ้างนะ ต่ออีกอันนึงเสร็จ แล้วตูนจะไปตั้งแล้วก็จัดระเบียบกิ่งแบล็คเบอร์รี่นะคะเนาะคะเนาะรกขึ้นไหมนะคะ <laughs> หาทางเดินจะไม่มีแล้วนะคะเนาะหาทางเดินจะไม่มีแล้วค่ะบ้านนะคะเนาะมีที่ว่างเบอร์รี่ของตูนด้วยนะคะนี่ค่ะมือก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะไม่ค่อยสะดวกแต่ว่าวันนี้ใช้ไขควงนะคะไม่ได้ใช้กรรไกรแล้วค่ะเนาะใช้ไขควงก็เลยจะเร็วหน่อยค่ะวันแล้วค่ะแต่มือตูนไม่สะดวกทำสักทีนะคะวันนี้ยังไงต้องทำนะคะ แต่ก็ต่อได้ค่ะแต่ก็ต่อได้แล้วก็คล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยนะคะอ่าเหมือนทำคล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยค่ะนี่ยังเหลืออีกหนึ่งกล่องวันนี้เอากล่องเดียวก่อนค่ะ นี่เหลืออีกเขาเรียกว่า เหลืออีกชิ้นเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะแต่ว่าอ่ะบ้านมันแคบนะคะบ้านมันแคบมันมันวางก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดค่ะไม่ค่อยถนัดนะคะนี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ แบบพอใจสุดๆแล้วนะคะ ใส่อีกสองอันนี้พอใจแล้วค่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ตูน หนึ่งข้างนะคะเนาะ แต่ก็ทำเสร็จนะคะ แล้วก็เหลืออีกกล่องหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างโซฟา เหลืออีกกล่องหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ตูนจะมาต่ออีกกล่องหนึ่งให้เสร็จนะคะเนาะ วันนี้เอากล่องเดียวก่อนค่ะ นี่เหลืออีกเขาเรียกว่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบบพอใจสุดๆแล้วนะคะ ใส่อีกสองอันนี้พอใจแล้วค่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ตูน แต่ก็ต่อได้ค่ะ แต่ก็ต่อได้แล้วก็คล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยนะคะ อ่า เหมือนทำคล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยค่ะ นี่ยังเหลืออีกหนึ่งกล่อง เหลืออีกชิ้นเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าอ่ะบ้านมันแคบนะคะ บ้านมันแคบ มันมันวางก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดค่ะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ นี่ค่ะ บ้านแคบนะคะเนาะ เหลืออีกกล่องหนึ่งอยู่สีกล่องสีน้ำตาลอยู่ข้างโซฟาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตูนจะมาต่อนะคะ ต่อให้เสร็จ แล้วก็ไปตั้ง แล้วก็จัดระเบียบ เสร็จแล้วตูนจะถ่ายให้ดูนะคะเนาะว่าอุโมงค์แบล็คเบอร์รี่ของตูน เป็นยังไงบ้างนะคะเนาะฝากติดตามซุ้มแบล็ค แต่ก็ต่อได้ค่ะ แต่ก็ต่อได้แล้วก็คล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยนะคะอ่าเหมือนทำคล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยค่ะ นี่ยังเหลืออีกหนึ่งกล่องอ่ะหนึ่งข้างนะคะเนาะ แต่ก็ทำเสร็จนะคะ แล้วก็เหลืออีกกล่องหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างโซฟา เหลืออีกกล่องหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ตูนจะมาต่ออีกกล่องหนึ่งให้เสร็จนะคะน้องแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบบพอใจสุดๆแล้วนะคะ ใส่อีกสองอันนี้พอใจแล้วค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะตูนรอบที่แล้วใช้กรรไกรเนาะหาไขควงไม่เจอ วันนี้เตรียมพร้อมอย่างดีค่ะ หาหาไขไขควงเจอนะคะ แต่มือไม่สะดวกค่ะ มือไม่ค่อยสะดวกนะคะเนาะกิ่งแบล็คเบอร์รี่วันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะไปตั้งรอก่อนวันนี้ค่ะ แล้วพรุ่งนี้รออีกหนึ่งอันนะคะเนาะตูนก็จะได้อุโมงค์ซุ้ม แต่ก็ต่อได้ค่ะ แต่ก็ต่อได้แล้วก็คล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยนะคะอ่าเหมือนทำคล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยค่ะ นี่ยังเหลืออีกหนึ่งกล่อง เสร็จแล้วตูนจะถ่ายให้ดูนะคะเนาะว่าอุโมงค์แบล็คเบอร์รี่ของตูน เป็นยังไงบ้างนะคะเนาะฝากติดตามซุ้มแบล็ค ข้างบ้านอยู่ประมาณสองวานะคะเนาะปลูกแน่นหมดเลยค่ะ ปลูกแน่นหมดเลยเนาะ ความซนของตูนนะคะเนาะความจริง ข้างบ้านอยู่ประมาณสองวานะคะเนาะปลูกแน่นหมดเลยค่ะ ปลูกแน่นหมดเลยเนาะ ความซนของตูนนะคะเนาะความจริง นะคะ <laughs> ได้รื้อนะคะ อันนี้เหลืออีกอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะเนาะ ทำแบบทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือไม่ค่อยสะดวกค่ะเบอร์รี่ของตูนด้วยนะคะนี่ค่ะ มือก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าวันนี้ใช้ไขควงนะคะ ไม่ได้ใช้กรรไกรแล้วค่ะเนาะใช้ไขควงก็เลยจะเร็วหน่อยค่ะ รอบที่แล้วใช้กรรไกรเนาะหาไขควงไม่เจอ วันนี้เตรียมพร้อมอย่างดีค่ะ หาหาไขไขควงเจอนะคะ แต่มือไม่สะดวกค่ะ มือไม่ค่อยสะดวกนะคะเนาะวันนี้เอากล่องเดียวก่อนค่ะ นี่เหลืออีกเขาเรียกว่า แต่ก็ต่อได้ค่ะ แต่ก็ต่อได้แล้วก็คล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยนะคะอ่าเหมือนทำคล่องกว่าคราวที่แล้วด้วยค่ะ นี่ยังเหลืออีกหนึ่งกล่อง นะคะ <laughs> ได้รื้อนะคะ อันนี้เหลืออีกอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะเนาะอ่าทำแบบทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือไม่ค่อยสะดวกค่ะแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบบพอใจสุดๆแล้วนะคะ ใส่อีกสองอันนี้พอใจแล้วค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ตูนบานแคบนะคะเนาะเหลืออีกกล่องหนึ่งอยู่สีกล่องสีน้ำตาลอยู่ข้างโซฟาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตูนจะมาต่อนะคะ ต่อให้เสร็จแล้วก็ไปตั้งแล้วก็จัดระเบียบแบล็คเบอร์รี่ของตูนค่ะอ่าเมื่อกี้ได้รื้อนิดนึงค่ะเนาะเหมือนจะเหมือนจะเก่งแล้วนะคะเนาะแต่ได้รื้อนะคะ <laughs> ได้รื้อนะคะ อันนี้เหลืออีกอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะเนาะอ่าทำแบบทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือไม่ค่อยสะดวกค่ะ ต่ออีกอันนึงเสร็จแล้วตูนจะไปตั้งแล้วก็จัดระเบียบกิ่งแบล็คเบอร์รี่นะคะเนาะเหลืออีกชิ้นเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แต่ว่าอ่ะบ้านมันแคบนะคะ บ้านมันแคบมันมันวางก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดค่ะ ไม่ค่อยถนัดนะคะนี่ค่ะข้างข้างบ้านอยู่ประมาณสองวานะคะเนาะปลูกแน่นหมดเลยค่ะ ปลูกแน่นหมดเลยเนาะอ่าความซนของตูนนะคะเนาะความจริงเบอร์รี่ของตูนด้วยนะคะนี่ค่ะ มือก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าวันนี้ใช้ไขควงนะคะ ไม่ได้ใช้กรรไกรแล้วค่ะเนาะใช้ไขควงก็เลยจะเร็ว